สวัสดีค่ะ มาชวนทำของอร่อยกันอีกแล้วค่ะ เริ่มจากการล้างหั่นและเตรียมเครื่องทุกอย่างรอไว้ นี้แม่จะทำเมนูผัดไทยมันปูเสวย แม่เลือกใช้มันปูเสวยตราพ่อขวัญค่ะ มีทั้งมันปูและมันกุ้งนะคะ เริ่มจากทอดเต้าหู้แข็งในน้ำมันและพักไว้ ตัวซอสผัดไทยมีน้ำมะขามเปียก น้ำตาลมะพร้าว น้ำเปล่า น้ำปลา พริกป่น และมันปูเสวยตราพ่อขวัญช่วยเพิ่มความเข้มข้นหอมมันให้กับผัดไทยของเราค่ะ หลังจากนั้นก็เคี่ยวซอสให้ข้นนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเราก็เติมเส้นจันทร์ แล้วก็หอมแดงซอยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เติมหัวไชโป๊ กุ้งแห้ง หัวไชโป๊แม่ใช้หัวไชโป๊หวานนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เติมไข่ไก่ค่ะ ใส่เต้าหู้ที่ทอดไว้ กุ้ยช่าย ถั่วงอก แล้วก็ถั่วลิสงคั่วป่นค่ะ เราจะเติมเนื้อปูท้ายสุดนะคะ แล้วก็ตลบกลับ เนื้อปูจะได้ไม่เละค่ะ จัดเสิร์ฟ แล้วก็เติมเนื้อปูเพิ่มเพื่อความสะใจค่ะ ทานกับผักสดและหัวปลีตามชอบค่ะ ผัดไทยมันปูเสวยจานนี้เข้มข้นมากๆเลยค่ะ